กำนัน
ฉันบอกให้ตามพวกมันไปไงล่ะ
กำนัน กำนันเจ็บขนาดนี้ผมจะตามไปได้ยังไง
แผลแค่นี้ไกลหัวใจ
นี่กำนัน กำนันไปทำอะไรมา ทำไมถึงมีคนมาทำร้ายแบบนี้
ใช่ฉันฉันที่ไหนกันเล่า ฉันเห็นพวกมันด้อมๆมองๆอยู่ที่หน้าห้องในอำเภอ พอพวกมันเห็นฉันก็วิ่งหนีฉันก็เลยวิ่งตามจะเกิดเรื่องอะสิ ขอบใจนะที่มาช่วยอะ
ครับ นี่กำนัน กำนันทำอะไรอ่ะ
ฉันไม่อยากให้ใครรู้อะว่าฉันบาดเจ็บ ไม่ใช่สิ ฉันไม่อยากให้ใครรู้เลยด้วยซ้ำ ว่ามีคนร้ายบุกเข้ามาในอำเภอ
ทำไมล่ะครับ
เอา ชาวบ้านก็จะพูดได้นะสิว่า อำเภอที่น่าปลอดภัยที่สุดยังมีคนร้ายบุกเข้ามาง่ายๆ แล้วชาวบ้านจะกล้ามาพึ่งข้าราชการของอำเภอได้เหรอ ฉันไปล่ะ
เดี๋ยว ถ้ากำนันไม่รังเกียจ ผม ขอพากำนันไปทำแผลนะ
ไม่เป็นไรฉันจัดการเอง
ถ้ากำนันจัดการเองเนี่ย กำนันจะไม่ได้รู้นะ ว่าแผนการจับโจรของนายอำเภอเนี่ยเป็นยังไง
นายจะพาฉันไปทำแผลที่ไหน
สาวกำนันพันธุ์ดุ หน้าไหนไม่กลัว
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ